เธอกับฉันเราก็เพื่อนกัน ใจเรานั้นผูกพันกันเรื่อยไป มีเค็มมีหวานผสมผสานใจ ไม่จางหายเลยคำว่าเพื่อน
ใส่กะทิเติมน้ำตาลไป อย่าลืมไปเติมใจให้กันและกัน
สุขหรือทุกข์รสชาติร่วมฝ่าฟัน เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นุสบาปุณกันค่ะ
ผม Sornram เทพิทักษ์ครับ
พบกับพวกเราอีกแล้วในรายการปลากริมไข่เต่ารายการสาระบันเทิงนะคะ
พบกับพวกเราได้ในรายการปลากิมไข่เต่า
บนพื้นฐานของคำว่าเพื่อนค่ะ
แน่นอนครับแล้วก็สัปดาห์นี้นะฮะเป็นสัปดาห์พิเศษเพราะว่าจะถึงวันสงกรานต์แล้ว
ฮะ
วันนี้แขกรับเชิญของเรานุชเตรียมกระโถนมาหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมอ่ะ ฉันไม่ได้จะอ้วกจะเหม็นหน้าใครอะไรยังไง
กระโถน กระโถนไงสงกรานต์กระโถนกระโถนกระโถน
กระโถนทำไมล่ะใครมา
ที่ที่ที่เตรียมกระโถนเพราะว่าวันพิเศษวันสงกรานต์แบบนี้ครับ
ค่ะ
คู่นะครับคู่ที่จะมาในรายการของเรานะครับเป็นพระเอกเป็นพระเอกสุดฮอตสองท่าน
พิเศษสุด เหรอ
ครับผมให้ทายใคร
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าต้องเป็นมาริโอแล้วก็ก้าวแน่เลย ใช่ปะ
ทำไมต้องทำเสียงแหลมขนาดนั้นไม่เข้าใจ
ทำไมอ่ะก็ดีใจสดชื่นเฟรช
ไม่ใช่คู่นั้นยังไม่ฮอตสุดๆ
อ้าวแล้วใครอ๋อรู้ละงั้นต้องเป็นบอยกับว่าน เอ เอฟ แน่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ที่บอกว่าให้เตรียมกระโถนมาเนี่ยนะฮะเพราะว่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายเนี่ยวันสงกรานต์เนี่ยนะฮะลูกหลานทั้งหมดนะฮะดูรายการปลากิมไข่เต่า
ว่า ไม่ใช่อีกละ อ๋อ
แล้วก็จะได้กราบผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
สรุปว่าใครมาเนี่ย
คุณสรพงษ์ชาตรีกับคุณกรุงศรีวิไล
โอ้โห
คุณลุงคุณป้าได้เคี้ยวหมากดูเลยแล้วบ้วนน้ำหมากที่กระโถนเล
อ๋อถึงต้องเตรียมกระโถน หล่อนนี่จริงๆเลย
ย ใช่ฮะฉลองเทปสงกรานต์
ฉลองเทศสงกรานต์เหรอฉันก็มีอะไรจะมาฉลองเหมือนกัน
ครับ อะไรอะอะไรอะ
ตายซะเถอะ
ไอ้เจ้า
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใกล้ๆก็ต้องกลับมา
เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า เปรียบเธอฉันนั้นเป็น ปลากริมไข่เต่า
ช่วงที่หนึ่งแตกคอ
อัดนานเปล่า อ้าวเนี่ยเนี่ยมาธุรกิจมันยุ่งเห็นไหมตูนได้ยินยังอ่ะได้ยินยังเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยว ฮัลโหลครับ อ๋อเดี๋ยวผมโทรกลับไปนะครับคุยอัดรายการปลากินไข่เต่าอยู่เดี๋ยวจะอัดรายการขนมครกอีก โอเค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  ครับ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 คุณตูนครับแม่ยอดกับหมออินนะ
สวัสดีค่ะ
ว้าย โต นุชทำไมหนูทำอย่างเงี้ย
เอาออกมาก่อนค่ะ
โอ้ย
ก็ไม่ใช่อะไรก็ได้ยินเสียงอานี่ลั่นเข้าไปในสตูขนาดนั้นโวยวายโวยวาย
กำลังกำลังโวยวายอยู่กับตูนธุรกิจหนูแหละ
ทำไมคะหาไม่เจอหนูก็ออกมาต้อนรับอาถึงใต้ต้นไทรนี่เลย
ต้นไทรเป็นพยานให้ด้วยว่าขวัญกระเลียมจะอยู่ใต้ต้นไทรนี่มีขวัญกระเลียมสองคนแล้วเนี่ยจะอยู่ใต้ต้นไทรที่ตลอดชีวิตมาหนูมีอะไร
ค่ะ ค่ะก็แหมนานๆได้เจออาทีนะคะแล้วก็บอกคุณผู้ชมเลยดีกว่าว่าวันนี้นะคะปลากริมของนุชนะคะไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ
ครับ
แฟนๆละครแฟนๆหนังอาจจะคิดถึงมากๆค่ะเอ็ดดี้กรุงศรีวิไลนี่เอง้ค่ะสวัสดีค่ะอีกครั้ง
คิดถึง โอ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ แม่ยินดียินดี
อ่าเป็นยังไงคะตอนนี้มาในมาดของโอ้โหท่านไปซะแล้ว
ท่านก็ท่านไปทำงานเพื่อประชาชน
สวัสดีครับอาเอกครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาเอกทำอะไรอยู่ครับ
อ่านหนังสือ
สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีอยู่
ใช่ ครับ
นะครับสวดมนต์ตลอดเลยวันนี้นะฮะไข่เต่ารับเชิญของผมครับคุณสรพงษ์ชาตรีพระเอกตลอดกาลคร
คัรับ
บ
ในสายตาของอาเนี่ยอาเอกเป็นไงบ้างคะนิสัยบุคลิกใจคอเป็นยังไงคะ
ตอนหนุ่มๆเนี่ยนะไอเอสเล่นเป็นพระเอกตอนนั้นน่ะยี่สิบสองอายุ
อายุยี่สิบสอง
สรพงษ์ก็ยี่สิบเอ็ด
อ๋อไล่ๆกัน
แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดไม่มีจะกินด้วยกัน
ค่ะ
หนูเข้าใจครับว่าไม่มีจะกินไหมไม่มีจะกินก็หมายถึงว่าอดอดอยากๆเพราะว่าค่าตัวนักแสดงเป็นพระเอกสมัยก่อนมันไม่ได้แพงเหมือนสมัยนี้
ไม่มีจะกิน ค่ะ
โดนพูดเจ้าของหนังไม่ให้มั่งอะไรมั่งเราก็เด็กไม่ได้คิดอย่างเดียวแต่ทำงานเต็มที่
เหรอคะ
มันก็อยู่ได้ไงคล้ายๆพระเจ้าเห็นว่าเออถึงไอ้สองคนนี้ไม่ได้ค่าตัวเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันก็ยังตั้งใจทำงานพระเจ้าก็เห็นก็เลยประทานประทานชีวิตให้ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
วันนี้อาเอกรู้ใช่ไหมครับว่าคู่ต่อสู้ของเราก็เป็นระดับพระเอกเหมือนกันแต่หลังๆเป็นผู้ร้าย คุณกรุงศรีวิไล
ใช่ใช่
อาร์เอส นั่นเองอาเอกรู้จัก
ใช่
อาร์ เอส มานานไหมครับ
ก็สี่สิบปีนะครับ
ห้า
ประมาณสี่สิบปี
สี่สิบปี
ตั้งแต่ เอ่อเล่นหนังด้วยกันสองพันห้าร้อยสิบสี่
ครับผม
นะครับประมาณนั้น
ฮะเขาบอกว่า
อ่า
อาร์ เอส เนี่ยเป็นพระเอกพระเอกจอมเจ้าฉายา
กรุงศรีวิไลนะพระเอกอินเตอร์พระเอกเอ่
ใช่ฮะ ซูเปอร์สตาร์ลูกทุ่ง
อซุปเปอร์สตาร์ลูกทุ่งมีความสามารถหลากหลายทำอะไรได้หลายอย่างขับรถเร็วกินเหล้าเก่ง
เช่น ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ
เออร้องเพลงเก่งการแสดงบู๊เก่ง
ครับ
ได้ทุกบทบาท
แล้วก็บอกว่าบททะลึ่งตึงตังอะไรอย่างเงี้ย
ได้ก็เล่นพ่อไก่แจ้ของเชิดทรงศรีไง
แล้วแล้วตอนหนุ่มๆอาเอกเขาเป็นไงคะแบบสาวๆเยอะไหมคะ
สาวๆเยอะเจ้าชู้
<gasps> เหรอคะ
ครับ ก็แล้วก็ก็เป็นคนแบบขี้อายขี้อาย
อ๋อเรียบร้อย
อืม
อ๋อ
แล้วก็เรียบร้อยขี้อายธรรมะธรรมโม
ตั้งแต่หนุ่มๆเลยเหรอคะธรรมะธัมโมเนี่ย
ก็สรพงษ์ก็เป็นเนนเนี่ยศึกจากเนนมาก็มามามาอยู่ที่วังละโวเป็นคนรับใช้ท่านมุ้ย
อืม ค่ะ
อยู่ในวัง นะฮะแต่เอสได้มาอีกสายหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เรามาสายของนักนักธุรกิจ
ค่ะ
เออมาเงี้ยมาเจอพวกกันอย่างเงี้ยมาชวนลงทุนทำมันเป็นคนละสไตล์แต่มาเจอแล้วชีวิตคนไม่แน่มันก็มาเจอก็เป็นเพื่อนรักกัน
อืมสงสัย
ทุกวันนี้ก็รักกัน
วันนี้เนี่ยไหนๆอาจะต้องเจอกับฝั่งพระเอกซึ่งมีทั้งโอ้โหพระเอกรุ่นอาเอกแล้วก็พระเอกอย่างในหนุ่ม Sornram เนี่ย
ครับ
อาจะฝากอะไรถึงพวกเขาในมาดของผู้ร้ายบ้าง
ก็ในมาดของผู้ร้ายก็สวมบทผู้ร้ายให้เราเป็นผู้ร้ายเหรอ เราก็จะขอหอมแก้มมาคนละทีได้ ได้ป่ะ ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องไปคุยกับอาทั้งคู่ในสตูแล้วค่ะรู้สึกว่าเรื่องมันจะยาวมันจะเยอะมากอ่ะเดี๋ยวไปคุยกันต่อข้างในแล้วกันค่ะอาสักครู่ค่ะ
ได้ ยาวมาก แต่ ได้ครับได้ครับ แต่ถามอะไรนิดได้ป่ะ
ได้
ทำไมนุชไม่เปลี่ยนแปลงเลยทำไมยังสวยอยู่
อ้าวมันแน่นอนแหมก็อายังไม่เปลี่ยนเลย
พูดพูดเล่นนะพูดเล่นนะเนี่ยพูดเล่นนะเนี่ย
เราก็เป็นพระเอกด้วยกันนะครับหนุ่มก็ถือว่าเป็นรุ่นหลาน เราให้อาเอกฝากถึงอาเอสว่าเดี๋ยวต้องเจอกันในสตูอะพูดแบบพระเอกพระเอกเลยแบบว่า ประมาณท้ายยิงนะฮะเฮ้ย เดี๋ยวเจอกันอะไรสัก dialogue นะครับพระเอก
ก็ คุณกรุงศรีวิไล ปกติคุณเนี่ยเก่งทุกอย่างนะครับไม่มีใครแซวไม่มีใครอำคุณกรุงศรีวิไลได้ เดี๋ยววันนี้ความลับคุณ จะถูกเผยนะครับคุณกรุงครับ